สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ นี่เราจะเดินไปเที่ยวในสวนยางอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะไปอัปเดตบ้านแมงทับภูนะคะ นี่นะคะก็ตอนนี้นะคะใบยางก็จากสีน้ำตาลนะคะจากเขียวแล้วก็มาน้ำตาลนะคะน้ำตาลเข้มนะคะตอนนี้ก็ร่วงใกล้จะหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ อ่ะพี่หอมจะไปไหนคะ
จะไปส่งของให้พี่ติ๋วบ้านจำลองแป๊บ
อ๋อ
กำลังลงบ้านนี่
นี่นะคะก็พี่จันหอมก็ยังอยู่ที่รีสอร์ทนะคะเนาะ ยังอยู่ในบ้านพักนะคะ
คลิปเหรอไม่ไล่ไลฟ์สดเหรอ
นี่นะคะก็ ไลฟ์อยู่ไลฟ์ตั้งแต่เช้าแล้ว นี่นะคะเราก็มาดูอันนี้ก็เป็นอดีตบ้านแมงจีซอนนะคะหรือก่อนนั้นก็จะเป็นบ้านของพี่สาวดานะคะ นี่นะคะดูนะคะ FC นี่ใบยางนี่ร่วงเยอะมากเลยนะคะใบยางร่วงเยอะมาก นี่ก็จะเป็นจักรยานของ ใครเนาะมาลืมทิ้งไว้ที่นี่นะคะ เราก็เดินลัดเลาะไปนะคะว่า เราไปดูนะคะโอ้โห นี่ดูใบยางนะคะ FC ดูใบยาง ใบยางเยอะมากแน่นมากเลยนะคะแน่นมาก นี่นะคะใครห้ามมาจุดไฟนะคะเนาะถ้าจุดไฟปุ๊บนี่มันจะลามเลยนะคะ FC เพราะว่านี่ดูนะคะต้นยางก็ใบก็จะร่วงหมดแล้วนะคะ FC ก็จะเป็นการผลิใบใหม่ออกมานะคะเป็นการผลิใบใหม่ออกมาในวันข้างหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นกระท่อมของแอดนี่นะคะก็คิดถึงนะคะ เอามาดูนะคะอันนี้ก็อัปเดตบ้านแมงทับภูนะคะโหสีสวยเชียวนะคะเนาะสี ชมพูเขียวนะคะนี่ห้องนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะสีน้ำตาลนี้นะคะเนาะจะเป็นห้องครัวแล้วมีกระเบื้องด้วยนี่นะคะกระเบื้องก็ โอ้โหกระเบื้องนี่ก็เป็นสีน้ำตาลนะคะอันนี้ก็จะดูกลมกลืนกับใบไม้เลยนะคะ อ้าว ลุงวาง
ครับผม
ทำงานด้วยเหรอวันนี้
ทำนี่ทาสี
เอา ก็เดินมาเงียบๆเอ๊ะไม่คิดว่าจะมีคนอยู่
ทาสีทาสี
โอ้ทาสีตั้งแต่เช้าเลยเหรอลุงวาง
ครับเมื่อเช้านี้ ก็ ทาสีตอนเช้าก็ทาสี
โอ้ทาสีตอนเช้า
แล้วก็ ใส่ยาแนว
โอ้ใส่ยาแนว โอ้นี่กระเบื้องก็สีสวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแมงทับภูนะคะ นี่ก็สามารถนั่งเล่นได้เอาเสื่อมาปูนั่งเล่นได้สบายนะคะนี่บ้านนะคะเราไม่ต้องทำใหญ่โตหรอกนะคะแค่นี้ก็กระทัดรัดน่าอยู่มากนะคะ อันนี้ช่างหว่างนะคะลุงหว่างนะคะก็ทำการทาสี สีเขียวนี่มันสีสดใสจริงๆเนาะลุงหว่างเนาะ
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเขียวอะไรคะ
ลุงหว่างก็ไม่รู้ <laughs> เขียวอ่อนนะ
เขียวอ่อนใช่ไหม
เขียวอ่อนครับในเขียวอ่อน
นี่นะคะ
ก็สีห้องครัวกับสีบ้านเอากัน
สีครัวกับสีบ้านก็สีเดียวกันเนาะ
ครับ
โอ้นี่นะคะก็ทีนี้ฝนไม่สาดแล้วเนาะลุงหว่างเนาะ
ครับครับก็ปิดหมดแล้วนี่เหมือนกับบ้านเลย
เนาะ
อืม
ทีนี้
ถ้ามองดูเขาไม่รู้ห้องครัวหรอก
เหมือนบ้านแล้วเนาะเหมือนบ้านเลยโอ้แต่ดูใบยางเนาะแบบ
ครับ
มันเยอะมากเลยเนาะลุงหว่าง
ครับ
นี่
ก็ถ้าไม่ปิดแบบนี้ใบไม้เข้า
โอ้นี่บ้านแมงทับพลูนี่สวยกับบ้านแอดอีกนะ สวยกับบ้านพี่อีกนะลุงหว่าง
อืม
บ้านพี่
ไม่ได้ทาสี
เป็นบ้านเก่าโบราณ
อ๋อ
จ้ะ บ้านไม้บ้านครึ่งตึกครึ่งไม้สมัยแต่ก่อนน่ะ
ครับครับ
แล้วเราก็รับมรดกมาจากพ่อแม่เนาะ เราก็ไม่อยากที่จะรื้อทิ้งเพราะมันเป็นไม้
ครับ อืม
เสียดายไม้
ครับ
อยู่บ้านไม้แล้วมันสบายเนาะ
ก็เปลี่ยนแค่เสาแหละถ้าจะเปลี่ยน
ใช่ ก็อยากเปลี่ยนเหมือนกันแต่บ้านน่ะตัดไม้โทออก
เออ
มันบานปลายเนาะ
ครับ
อย่างน้อยเราก็ต้องมีเงินสำรองแหละอ้าว
อืม
2-3 แสนเนาะ
โอ้นู่นแหละทำบ้านทุกวันนี้
ใช่200,000มาอยู่ตัวไหมเสา24ต้นที่บ้านน่ะ
โอ้ยไม่อยู่
ไม่อยู่เนาะ
อืม
สมัยก่อนน่ะ
โอ้สมัยก่อนไม่ถึง200,000
ไม่ทุกวันนี้อ่ะ
เออทุกวันนี้นั่นแหละ
ถ้าเสาขนาดนั้นลองคิดดูนี่
เออถ้าทุกวันนี้นะ300,000 400,000
ใช่
อืม ก็เราจ้างหมด
บ้านพี่น่ะ พอจะเปลี่ยนตอนนี้พี่ก็ แฟนพี่ก็ซื้อพวกไม้ฝาเชอราอะไรมาแบบเหมือนว่าเราซื้อทยอยซื้อน่ะเราไม่มีเงินก้อนเนาะ
ครับครับ ครับ
เราก็ทยอยซื้อมาไว้ซื้อแล้วก็
ก็เนี่ย ผมก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ก่อนก็ทยอยซื้อซื้อนู่นซื้อนี่ก็
ใช่
พอครบซื้อครบแล้วก็จะ
ทำใช่ทีนี้ต่อไปก็หาเงินให้ช่าง
ตั้ง อืม
เนาะเพราะว่ามันแพงที่ช่าง
ครับ เออ
อุปกรณ์นี่มันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ วันนั้นพี่ก็ซื้ออยู่ ก็หลายมัดเหมือนกันนะ
อืมซื้อเหล็ก
มัดหนึ่งมันมีอยู่ที่ประมาณ5แผ่นเนาะ
อ๋อ
มันมี5แผ่น10แผ่น
ซื้อกระเบื้องเหรอ หรือว่าซื้ออะไร
ไม้ฝาเชอร่า
อ๋อ
คือกระเบื้องยังไม่ได้ซื้อหรอกก็ทยอยซื้อทีละนิดทีละนิดก่อน
ครับ
เพราะว่า มันต้องทำบนบ้านก่อนเนาะเพราะว่าบ้าน2ชั้น
อืม ครับ
เราต้องทำบนบ้านก่อนก็ที่ซื้อก็ไม้ฝาเชอร่าก่อน
อืม
ก็หมดเยอะเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้ทำหรอก ตอนนี้ก็
เยอะนะ
แฟนพี่ก็เก็บเงินไว้ให้ช่าง คือช่างอ่ะมันหมดเยอะมากกว่าอุปกรณ์อีกนะ
หมดเยอะเลย
ใช่
อืม
เราไม่ได้มีขนาดนั้นเนาะพูดถึง
ช่าง ถ้า20 กว่าต้นไปแล้วน่ะ ค่าจ้างก็เป็นแสนแล้วมั้ง
โอ้ ไม่อยากพูดถึงอ่ะ
อืม
มันเป็นบ้านโบราณเนาะเราก็จริงๆก็อยากตัดออกนะตัดให้เหลือแค่12
โอ้ยไม่ต้องตัดแล้ว
เพราะมันใหญ่มากไงแต่ว่าเวลาพี่น้อง
ใหญ่ ใหญ่ก็ดี
มารวมกันก็ส่วนมากมันก็
เออ
จะไปอยู่บ้านพี่นั่นแหละ
ใหญ่นะดีแล้ว
ใช่แต่โอ้โห พอนึกถึงเวลาซ่อมนะ
<laughs>
ไม่อยากพูดเลยแต่พื้นกระดานนะนี่หนาขนาดนี้
เออ อืม โอ้
พื้นกระดานแบบหนามาก
อืม
เป็นไม้เนื้อแข็งหมดเลย
โอ้
ใช่เพราะสมัยแต่ก่อนเนาะ
อืม
คนเก่าคนแก่เขาทำบ้านเนาะมีแต่ไม้แบบ
ครับครับ อืม
ประเภทพวกไม้ที่แบบ
โอ้ยมีแต่ไม้ทั้งหมดเลย
มีแต่ไม้ใช่ค่ะ
แต่ก่อนน่ะ นั่นเหลือบ้านของนั่น ของยายจำลองนะไม้ทั้งหมดนะหลังคาก็ไม้
นั่นแหละเหมือนบ้านพี่อ่ะ
อืม
คืออะไรแปรอะไรนี่ไม้หมด
ไม้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ขนาดหลังคาเขายังทำเอาไม้ทำ
อืม
อืม
แต่บ้านพี่หลังคาเป็นสังกะสี
ครับ
มันก็เลยแบบ ก็เนาะบ้าน
โอ้ย
กว่าจะทำแต่ละหลังนี่ไม่ใช่หมดน้อยๆเนาะยิ่งเราไม่มีเงินด้วยก็
ครับ โอ้
ยิ่งต้อง ประหยัดต้องค่อยๆทำไปทีละนิด หรือถ้ายังไม่ทำทีละนิดเราก็ซื้ออุปกรณ์สะสมไว้
ครับ
ซื้อที่มันแบบมันไม่เสียหายอย่างนี้น่ะ
ครับ
พอซื้อแล้วก็ไปไว้ในร่มที่บ้าน อย่างไม้ฝาเชอราพวกพี่ซื้อไว้ก็ไปไว้ในบ้านแหละ
อืม
ใช่พอถึงเวลาก็เอาออกมา
ของผมนะ
นี่นะคะ
3-4 ปีแล้วนะจะได้ทำซื้อ อิฐแล้วก็ ปูนไม่ยังไม่ได้ซื้อตอนทำนะจะซื้อปูน
อือฮึอือฮึ อืม
ซื้ออิฐซื้อ สังกะสี
อือฮึ
3 ปีก็ตั้ง
นั่นแหละ
ขนาดบ้านไม่ได้ไม้ทั้งหมดนะก็ยังแพง
กว่าจะได้บ้านแต่ละหลังเนาะลุงหว่างเนาะ
เออ ครับ
อย่างคนที่เขารวยเนาะเขามีบ้านแบบสวยๆเนาะ
อืม
ก็บุญเก่าเขาทั้งนั้น ก็ถือว่าดี
เราก็ค่อยทำเอา
ใช่เราก็ค่อยๆทำ
อืม
นี่นะคะอันนี้ก็เราก็คุยนะคะพูดคุยกับลุงหว่างนะคะลุงหว่างก็บ้านลุงหว่างเกือบเสร็จแล้วมั้งใช่ไหม
เออ โอ้ก็ยังเหลือเยอะอยู่ก็ใกล้ๆแล้ว
ใกล้ๆแล้วใช่ไหม
อืม
นี่นะคะก็
ก็เหลือจะปิดไว้แบบนี้เนี่ย
โอ้
มันถ้าไม่ปิดไว้แบบนี้ฝนสาดเข้า
มันสาดเสียหายหมดเนาะลุงหว่างเนาะ
อืม มันก็เสียหมด เพราะเรานอนไม่ได้ห้องที่ฝนสาด
ใช่อืม
เก็บของก็เก็บไม่ได้
ใช่ไหม
อืม
อืม
ก็เก็บ ตังไว้ซื้อ เพดานเนี่ย ซื้อกระเบื้อง
อืม
กระเบื้องมาปิด
ซื้อเพดานซื้อกระเบื้องหมดเนาะ
เนี่ยถ้าอยากจะซื้ออันนี้ก็ดีอยู่นะถ้าซื้อสังกะสีแบบ
ใช่แต่พวกนี้เวลานั่นปุ๊บสีมันจางใช่ไหมลุงหว่าง
นี้ก็ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยเลย
เหรออืม
อืม มันจะจางไหมเนี่ย
อ่ะ นี่นะคะก็ลุงหว่างก็ทำการ ทาสีบ้านอันนี้เป็นห้องครัวแมงทับพลูนะคะ
ครับ ห้องครัว เหมือนบ้านเลยล่ะ
ลบก่อนแป๊บนึง นี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ฝากไปดูช่องลุงหว่างกกอกด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ